สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ มาพบพ้อกับสาวพรในบรรยากาศยามแลงๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวพรกะบ่ได้ถ่ายคลิปตอนเช้าเนาะ บ่ได้ถ่ายตอนเช้าพี่น้อง เนื่องจากว่าสาวพรมื้อวานนี้กะลงคลิปได้สองคลิปเนาะ คลิปเดียวหรือสองคลิปวะ สองคลิปนั่นแหละเนาะ แล้วกะโทรศัพท์เบิดแบต ขึ้นไปสากแบต ผัดสายสากผัดขาดพี่น้องเอ้ย มันหักในหว่างตูดเสียบน่ะเนาะ และสาวพรก็เลยบ่ได้ลงคลิปลงหยัง แล้วกะบ่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เนาะ ก็ขอโทษขออภัย โทรศัพท์สาวพรบ่มีแบต เอา อีกอย่างแบตมันก็เสื่อมเนาะ สาวพรไปซื้อสายสากมื้อนี้ ไปซื้อสายสากแล้วไปเปลี่ยนแบตเลย ไปเปลี่ยนแบตเพราะว่า ไขเปลี่ยนแบตให้ เพราะว่า อ้าว กล้องหน้าเจ้ามันเพ เพราะว่า ทั้งๆ ที่สาวพรน่ะใช้งานอยู่เนาะ กล้องหน้ากะ ปุ่มโฮมกะใช้งานได้ดีอยู่ บัดใส่แบตออกมาแล้ว ซ่อมออกมาแล้ว พาใช้งานปุ่มโฮมบ่ได้บาดนี้ จนได้โหลดปุ่มโฮมในโตเครื่องออกมาใช้ และกล้องหน้าน่ะใช้งานบ่ได้พี่น้องเอ้ย กล้องหน้าสาวพรน่ะ ใช้ได้แต่กล้องหลังเนาะ แล้วก็แบตน่ะกะสากบ่ได้ อันน่ะคือแต่เก่า สากแบตกะเข้ายาก ช่างว่ามันเป็นนำเครื่องเนาะ เป็นนำโทรศัพท์เจ้าว่ะ มันบ่ได้เป็นอยู่ก้อนแบต โทรศัพท์เจ้านั่นเครื่องมันเสื่อมแล้ว มันก็พอใช้งานได้อยู่ แต่จักมื้อใดมันสิพังเขาว่า เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ สาวพรมื้อวานนี้ตอนแลงบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่ง แล้วก็มื้อเช้านี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิป ย้อนว่าโทรศัพท์บ่มีแบต อีกอย่างสาวพรไปอันนั้นพี่น้องเอ้ย ไปงานแต่งเนาะ สาวพรไปงานแต่ง ไปงานแต่งหลาน แล้วก็หลังจากเสร็จจากงานแต่งแล้ว สาวพรก็ไปเปลี่ยนแบตโทรศัพท์เนาะ แล้วก็ไปเปลี่ยนสายสาก สาวพรละเมื่อยพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวให้เสียเงิน เฮือนก็แล้วแหละเนาะ ช่างก็เฮ็ดแล้ว หากะเมือเมื่อกี้นี่ช่างก็ได้ สาวพรมาทันตอนนั้น ตอนเพิ่นก่ออันบล็อกติดกับเหล็กเนาะ ก่อก้อนสุดท้ายที่มันติดกับเหล็ก เพราะว่าสาวพรไปเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ บ่ได้ลงคลิปยามมื้อเช้าเนาะ หนึ่ง แบตบ่มี เอาไปเพราะว่ามีแต่แนวเป็นโทรศัพท์กะ แล้วแหละเด้อเนาะ FC เบิดสุผู้สุคน แล้วกะคุณแม่เนาะ แล้วกะคุณพี่ทางเยอรมัน พี่ละไม้ แล้วกะคุณแม่ทางสิงคโปร์ แล้วกะคุณแม่ทางสวีเดนเนาะ แล้วกะพี่อำพร พี่อำพร แล้วกะพี่พัดเนาะ แล้วพี่พัด แล้วกะพี่อันออนอุมาเนาะ ที่ได้ซ่อยมาทางเฮือนหลังนี้ ทางด้านนี้เนาะ แล้วกะคุณป้าน้อยอยู่ทาง USA เนาะ แล้วกะอ้ายอยู่ทาง USA คือกัน แล้วกะอีกคนหนึ่งก็อยู่อิสราเอลเนาะ แล้วแหละเด้อ สาวพรที่จำได้นี่ก็คือสิมีอยู่เก้าท่านเนาะ ที่จำชื่อได้ แต่ที่อันนั้นจำบ่ได้ ที่เพิ่นฝากมา เพิ่นโละมาทางสาวแพง บางคนก็อาจสิอันนั้นอยู่เนาะ แต่สาวพรจำชื่อเพิ่นบ่ได้ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าเพิ่นก็มาทางสาวแพง แล้วก็บางทีสาวพรก็บ่ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะ แต่เพิ่นก็สิได้ซ่อยเข้ามาอยู่ แต่สาวพรจำเพิ่นบ่ได้ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ สาวพรก็ดีใจเนาะ พี่ๆ แล้วก็คุณแม่เบิดสุผู้สุคนก็คือสิดีใจเนาะ ที่เพิ่นซ่อยเข้ามา และก็มันก็เข้ามาประมาณ 70% แหละเนาะ มาได้ 70% ก็เหลืออยู่แต่เทพื้นเนาะ ช่างเพิ่นก็เมี้ยนไม้อิหยังให้เป็นที่เรียบร้อย เหลือแต่เศษปูนเศษอันนี้สาวพรสิเก็บเองเนาะ กระสงกระสอบ พ่อก็กำลังเก็บอยู่ เพิ่นกำลังถอนอยู่เนาะ กำลังขนลง เพิ่นเก็บไปเรียงๆ ไว้หลายก้อนแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดเวียกทำงาน ทำงาน
<laughs>
ขนอิฐขนบล็อกออกไปไว้ทางข้างนอก
กะบ่มน้ำนำเนาะ มื้อเช้านี้พ่อเพิ่นกะบ่มห้องนั่น แล้วกะเมื่อกี้สาวพรมาแต่ปากช่องก็มาเปิดบ่ม บ่มตัวนี้อีกเนาะ สาวพรว่าสิบ่มน้ำอีกจัก 3-4 วันเนาะ สิบ่มคู่มื้อคู่มื้อให้มันได้ที่ก่อนเนาะ จั่งสิให้ช่างเพิ่นมาก่อมาเทบัดนี้ กะคันเทแล้วกะคือสิขึ้นอยู่ได้เนาะ ใส่วงกอกวงกบแล้ว ใส่บานประตูแล้วก็คือสิขึ้นอยู่ได้ เรื่องโบกเรื่องหยังกะบัดแล้วจั่งว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ พู้นแหละ ซอกมาหาได้ ได้ส่ำนี้สาวพรก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนแรกสาวพรคิดว่าสิได้ตั้งแต่มุงกับยกเสาขึ้นมา เทพื้นเล็กๆน้อยๆ บาดนี้สาธุบุญค้ำนำสู่เด้อ คุณแม่เบิดสุผู้สุคน แล้วกะคุณพี่เบิดสุผู้สุคนเนาะ ได้เฮ็ดให้สาวพรได้มาฮอดขั้นนี้เลยเนาะ พรก็ดีใจหลาย พาเบิ่งรอบๆเลยเนาะ คลิปนี้สาวพรสิยิงยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่คั่นหยัง เอาเป็นอันน่ะเดียวเลย ช่างเพิ่นก็เก็บไม้ให้คักแน่เนาะ เพิ่นจั่งก่อนจั่งได้เมือ เพราะว่าสาวพรบ่มีแฮงผู้ชายเฮ็ด พ่อก็เฒ่าแล้ว ยกยอหยังก็บ่ได้เนาะ สาวพรเองก็ยกบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันหนัก เพิ่นก็เลยเมี้ยนให้ เอาลงมาแล้วก็เมี้ยนให้คักแน่ <coughs> ค่ามือเพิ่นกะ 5,000 พี่น้องเอ้ย มันกะหลังใหญ่เติบเนาะ เพิ่นเฮ็ดกะค่อนข้างสิลำบากเติบ เพราะว่ายกไม้หามไม้มาตอกมาหยัง ซำมาปิเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้ทุกอย่างเนาะ แฮงสาวพรบ่ได้เฮ็ด เพราะว่ามีแต่ซ่อยยกปูนอิหยัง ส่วนปูนให้เล็กๆน้อยๆ สิยกแนวหนักกัน เฮ็ดนำเพิ่นก็บ่ได้เนาะ นอกจากยอปูนให้แล้วกับอันส่วนปูนให้ เอาก้อนบล็อกก้อนหยังให้ เพิ่นก็เฮ็ดเต็มที่ เพิ่นก็หลบขึ้นหลบลง หลบขึ้นหลบลง <coughs> สะพรก็บ่มน้ำอีกจัก 2-3 วัน 3-4 วันพู้นแหละเนาะ เพื่อให้มันได้ที่ได้ลงโตมัน ก็จะให้เพิ่นมาเทเนาะ
มาน้ำไว้พี่น้องเอ้ย มาน้ำไว้ให้มันแน่น
กะสะพรกะขอขอบบุญขอบคุณเนาะ เบิดทุกๆท่านเนาะ ใหญ่ใจดีก็ได้ที่ซอยสะพรเข้ามา ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ดีใจหลาย ดีใจแฮง เฮือนแล้วได้ขึ้นอยู่เสร็จสมบูรณ์แล้วกะ หาเงินหาคำก็คือสิสะดวกสบายหัวใจเนาะพี่น้อง สะพรก็ได้ คันสิไปไทยก็มันไปบ่ได้แล้ว ไปยากเนาะ ค่ารถก็แพง อีกอย่างเฮาก็ไปแบบนี้มันก็ไปแบบบ่ถูกต้องว่าซั่นซะ ไปก็อยู่ลำบาก อยู่บ้านเฮาถ้ามีทุน ถ้ามีแนวเฮ็ด ถ้ามีทุนก็พอได้ใช้ แต่นี่มันขาดทุนเนาะพี่น้อง ขาดต้นทุน เฮ็ด คิดหยังก็ได้แต่คิด สิเฮ็ดหยังก็ได้แต่คิด เพราะว่าเฮามันบ่มีต้นทุนชีวิต คิดอยากเฮ็ดหยังมันก็ลำบาก ลำบากญ้อนความบ่มี อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้านสะพรเนาะ หน้าบ้านตรงกับเฮือนหลังเก่า แล้วก็ มาทางด้านนี้ก็เป็นหลังใหม่เนาะ นี่จะเป็นหน้าบ้านเนาะ สะพรจงหน้าบ้านกว้างพี่น้องเอ้ย จงหน้าบ้านกว้าง เพราะว่าเผื่อเกาะมอกออกมาก็หน้าบ้านมันก็เหลือกว้างเนาะ เหลือกว้างแล้วเวลาเป็นเวียกเป็นงาน เวลาเป็นเวียกเป็นงานอนาคตมันก็ต้องมีเนาะ เพราะว่าสะพรก็ยังมีลูกอยู่เนาะ บางเทื่ออนาคตลูกเต้าแต่งงแต่งงานกะ มีบ่อนกางโต๊ะกางเต็นท์ มีบ่อนจอดรถจอดรางเนาะ ตอนแรกเอื้อยเพิ่นว่าสิเอาออกมาพี้ แต่สะพรบ่มักนำเนาะ บ่มักนำ สะพรอยากให้เอายับเข้าใน เพิ่นก็เลยตามใจเนาะ เพิ่นก็เอายับเข้าให้ ก็พอดีถืกที่ถืกหม่องถืกเหมาะเจาะเลยเนาะ บ่ได้ทับเดิ่นเก่าพี่น้อง บ่ได้ทับบ่อนเดิ่นเฮือนเก่า เพราะว่ามันอยู่แบบว่า เสาส้นนั่นมันก็จะอยู่ตรงกับชายคาเฮือนเก่าเนาะ บ่ได้ถึงขั้นว่าเข้าไปทับเฮือนเดิ่นเก่า เพราะด้านหลังมันจะเป็นเดิ่นบ้านหลังเก่า หลังที่ปลวกกินนั่นเนาะ สะพรให้เบิ่งมุมกว้างเลยเนาะ แล้วละเด้อ เหลือแต่ข้างบนเนาะ เหลือแต่ไม้สีหน้ามัน ไม้แอ้มสีหน้ามัน กันฝนสาด ยามฝนนั่นลมแฮงๆ เนาะ เหลือแต่ไม้โซล่าใส่ข้างบนเนาะ ติดไม้โซล่าติดบานเข้าไปก็ถือว่าเรียบร้อย เสร็จเป็นสมบูรณ์ เทพื้นเรียบร้อยก็ถือว่าเสร็จเนาะพี่น้อง ก็ได้ 70% เทพื้นอีกกับ 10% ใส่บานอีกกับ 10% ใส่ไม้โซล่าข้างบนก็ 30% พอดีเนาะ ส่ำนี้สะพรก็ดีใจหลายละพี่น้องเอ้ย คันสะพรหาเองนี่จักปีแหละ 10 ปียังจั่งสิได้ส่ำนี่ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ สะพรก็บ่ได้มีหยังสิตอบแทนเพิ่น ก็มีตั้งแต่คำอวยพรอย่างเดียว ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง มีแต่คำขอบคุณและก็อวยพร ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเบิดสู่ๆท่านเนาะ เบิดทุกๆคน บ่ว่าจะเป็น FC ก็ตามที่เข้ามาให้กำลังใจ ถึงจะบ่ได้ซ่อยหยัง แต่ก็ซ่อยให้กำลังใจกะสาวพรก็ดีใจแล้วเนาะ ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ คำใดที่มันผิดพลาด หรือว่าบ่เหมาะสมกะ สาวพรก็ขอโทษขออภัยเด้อ บางทีเนาะ สาวพรกะคน อีกอย่างก็ยังบ่ได้ผ่านประสบการณ์ด้านการเว้าการจาปานใดเนาะ แล้วก็ยังฮู้เท่าบ่ถึงการ บางคำกะอาจสิเว้าบ่เหมาะสม บางคำกะอาจสิผิดพลาดออกไป ก็ขอโทษขออภัยนำเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าจะเป็นที่ผ่านมาหรือว่าปัจจุบันก็ตาม คนเฮามันก็มีทุกคนเนาะ บางมื้อกะมีมื้ออารมณ์ดี มีมื้ออารมณ์บ่ดีพี่น้อง ก็เป็นทุกคนเนาะ บางใดบางมื้ออารมณ์บ่ดีอาจจะเว้าแบบข้อใดมันผิดพลาดบ่ม่วนในหูก็ขอโทษขออภัย มาฮอดนี้กะสาวพรก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ เวลากะจั่นจ้อมอเข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ให้คุณพระคุณเจ้าปกปักฮักษาคุ้มครองเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเดินทางไปทำหล้าทำงานก็ขอให้ปลอดภัย สบายดี สบายดี